สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับที่ชมและฟังรายการ Color of Life ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ActiveRadio เครื่องแข็งแรงโดยไม่ใช้นางรำพิสติเสวตวิมลและผมสมเกียรติคุณานิพงศ์ครับวันนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่เจ้ามาถึงเชียงใหม่เขาบอกว่ามาร้าน At ขัวเหล็กเขาบอกโอ้โหอาหารเมืองก็ลำอาหารฟิวชั่นก็ดีเดี๋ยวเราไปในร้านกันครับ เอาละครับตอนนี้นั่งอยู่ในร้านแล้วต้องขออนุญาตนะครับต้องบอกคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับช่วงนี้เนี่ยโควิดอาจจะน้อยลงไปแล้วแต่ก็ต้องเขาเรียกการจะตกผมเองก็กาจะไม่ตกนะครับแต่วันนี้ต้องขออนุญาตถอดเนื่องจากว่าเราจะทิ้งระยะห่างทางสังคมกับเจ้าของร้านเขาขออนุญาตถอดก่อนนะครับเจ้าของร้านคือคุณบอลครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดด้วยนะครับ
อ่า นะครับ นะครับเราห่างกันเมตรกว่าแล้วนะฮะจริงๆแล้วก็ห่างกันแต่ว่าอย่างที่บอกไว้แล้วว่าร้านเนี้ยเป็นร้านอาหารเมืองอาหารฟิวชั่นซึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเองเนี่ยเคยมาทานมาทีหนึ่งนานแล้วแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับได้มีโอกาสได้เห็นอาหารและได้กินอย่างสมเกียรติกับผมในวันนี้นะครับต้องถามน้องบอลก่อนว่า
ครับผม
ร้าน แอด
ขัวเหล็ก
ขัวเหล็กขัวเหล็กเนี่ยคือสะพาน
ครับผม ใช่ครับซึ่ง
สะพานที่อยู่ตรงนู้น
สะพานที่อยู่ตรงข้างหลังข้างหลังเราเลยครับ
ฮะ
ซึ่งขัวจะแปลว่าสะพานในภาษาเมืองครับผมใช่ครับเขาก็เลยเรียกกันว่าสะพานเหล็กหรือขัวเหล็กนั่นเองครับ
ขัว ขัว อ๋อ
จะเป็นที่นิยมในการมาถ่ายละครหรือถ่าย
อ๋อสะพานเหล็กที่เวลาเราดูตรงนี้จะมันข้ามจากตรงไหนไปตรงไหนครับสะพานขัวเหล็กอันเนี้ย
ใช่ครับ สะพานเหล็กจะข้ามจากฝั่งฝั่งฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เป็นเลนเดียวครับ
ฝั่งฝั่งนู้นเป็นอะไรฮะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกของในบาซ่าครับ
อ๋อเมื่อกี้คนคนขับรถพามาเราก็ไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นไนท์บาซ่านี่อยู่นี่อยู่ในใจกลางเมืองเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝั่งนู้นเป็นไนท์บาซ่าพอข้ามสะพานขัวเหล็กมา
ก็ข้ามมา ใช่ครับ
ก็จะมาเป็นร้านเรา
ใช่ครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับต้องบอกว่าคราวที่แล้วนี่แวบมาจริงๆไม่ได้อยู่นานนะครับแต่เป็นช่วงที่แล้วเนี่ยมาตอนเย็น
ครับ
วิวสวยมาก แล้วอันนี้เป็นที่ของเราเองด้วยป่ะฮะ
ก็อันนี้ก็คือฉบับก็จะเป็นพ่อครับผมพ่อจัดการให้ใช่ครับ
สมัยคุณพ่อเลยเนาะ ร้านเนี้ยเปิดมาประมาณหกปี
ใช่ครับ
แต่ว่าฝีมือเขาเนี่ยต้องถือว่าโอ้โหไม่รู้จะบอกว่าเกือบจะร้อยปีมั้งเพราะว่าเป็นเป็นอาหารในครอบครัว
ครับ
คุณคุณป้าคุณน้าคุณแม่
ใช่ครับ คุณน้าครับคุณน้าจะเก่งของเรื่องในครัวครับ
ส่วนใหญ่เป็นอาหารเมืองหมายถึงว่าถ้าเก่งเนี่ยเก่งเก่งทุกอย่าง
ก็ แต่ใช่ครับ เก่งทุกอย่างครับ
เป็นคนมีฝีมือ
ใช่ครับเก่งทุกอย่างแต่เรา
คุณน้าจะคุม
เราก็จะหยิบของอาหารมาปรับหน้าตาทำให้ดูน่าทานขึ้นครับใช่ครับ
ทุกวันนี้น้องบอลกับครอบครัวก็บริหาร
ใช่ครับ
นะเปิดมาหกปีผลตอบรับดีแต่ว่าเจอโควิดปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ก็เริ่มเงียบใช่
ทั้งทั้งเพราะถ้าเรายังไม่เปิดประเทศมันก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่ดี
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้าคนไทยเที่ยวเมืองไทยนะครับอย่างที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกแล้วว่าถ้าเรามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้บรรยากาศดีคนไม่พลุกพล่านเยอะอาหารอร่อยทุกอย่างดูแลดูแลได้ดีมากเพราะฉะนั้นรายการเราเองเนี่ยสนับสนุนให้ไทยเที่ยวไทยอยู่แล้วถ้าใครได้ดูรายการแล้วอยากกินอาหารเมืองอาหารฟิวชั่นนะครับแวะมาที่เชียงใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้าครับว่าร้าน At ขัวเหล็กมีอะไรให้กินอย่างสมเกียรติบ้างครับ มาที่โต๊ะอาหารของร้าน At ขัวเหล็กนะครับ ที่บอกแล้วว่าเป็นเมนูอาหารเหนือเป็นหลัก แล้วก็มีอาหารฟิวชั่น แล้วก็ต้องบอกว่า ร้านเปิดมาหกปี แต่ความอร่อยเนี่ยจากฝีมือของคนเหนือแท้ๆ แล้วก็เป็นของคุณน้าคุณป้าที่เป็นครอบครัวของน้องบอล
ครับ
เรามาเริ่มที่อาหารเหนือก่อนดีไหมครับ
เอาเป็นตัวนี้เลยครับ
อ่าตัวนี้เลยอุ้ยอย่างเนี้ยบอกเคยเห็นเลย
ตัวนี้ก็คือ
นี่ มาเหนือสามสี่สิบปีมาถ่ายหนังเนี่ยบอกเคยกิน อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็เราจะเรียกว่าลาบเมืองปิ้งครับ ปกติเราจะเคยทานเป็นพวกลาบหมู
ลาบคั่ว
ใช่ครับลาบคั่วแต่เราด้วยความที่อยากให้ทานง่าย ทานสะดวกก็คือเอามาอัดเป็นแท่งไอติม
อุ้ย
ใช่ครับลองดูเลยครับ ใช่ใช่ครับอัดแท่งไอติมใช่แล้วก็เราจะไม่ทิ้งของรสชาติครับ
อันนี้อ่ะ อันนี้ลาบเลยเนี่ย
รสชาติเราต้องเข้มข้น
อันนี้ไม่ได้คั่วหรือคั่วมาก่อน
ตามของเหนือ คือเป็นลาบคั่วอะไรสำเร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อเป็นลาบคั่วทั่วไปแต่ว่ามา
เราก็ใช่ครับ
ออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้
ใช่ครับ
โอ้แล้วไปต้องไปปิ้งด้วยไหมครับ
ก็เอาไปปิ้งครับผมเพื่อเพิ่มความหอม
แต่อันนี้เป็นลาบคั่วที่แบบคั่วเหมือนลาบลาบหมูคั่วทั่วไปแต่เอามาทำเป็นแท่งแล้วมาปิ้งเพื่อเพิ่มความหอม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เลิศมากเลยอันนี้ไม่เคยเห็นเนาะอันนี้ก็บอกเคยเห็น
ต่อมาครับก็จะเป็นปูอ่องครับ
อันนี้ก็บอกเคยเห็นเนอะพี่พี่บอล
อันนี้เป็นตัวของปูอ่องครับ ปกติปูอ่องก็คือมันปูนาผสมแต่จะอยู่ในกระดองปู แต่ก็จะมีในช่วงของที่ว่าอ่าปูกระดองปูเขาจะหมดหมดตลาด
ครับ
ใช่ครับ เราก็เลยเอามา adapt ใส่ในส่วนของแพ็กเกจตัวนี้ครับที่เป็นแก้ว
อ่าอ่ามาดูใกล้ๆเมื่อกี้พี่แม็กมาแล้วนี่
รสชาติสัมผัสมันจะออกความมันๆและความหอมของมันปูนา
ปูอ่องเหมือนเหมือนเหมือนน้ำพริกอ่อง
ครับ ใช่ครับมันน้ำพริกอ่องปูอ่องครับ
อันนี้เป็นปูอ่องแต่ไม่เกี่ยวกับน้ำพริกอ่อง
ไม่เกี่ยวครับ
นะฮะเป็นปูอ่องอันนี้สุก
ครับ ครับผม
เป็นอาหารพื้นเมืองเลยเนอะ
ใช่ครับ อันนี้จะหากินได้ยากครับ
อันนี้เมนูที่สามครับ
ต่อไปนี้เป็นออเดิร์ฟเมืองครับ
นี่ออเดิร์ฟเมืองมีอะไรมั่ง
ในออเดิร์ฟเมืองก็จะมีในส่วนของอันนี้เป็นของไส้อั่ว
เขาบอกของร้านดังๆมาเลย
ใช่ครับ
คือจริงๆอ่ะเราอ่า
ไส้อั่วแคบหมูแหนมแล้วก็สองตัวนี้เนี่ยครับ นี่คือน้ำพริกอ่อง
อ่า
อันนี้ก็เป็นน้ำพริกหนุ่มครับ
น้ำพริกอ่องทำเองป่ะ
น้ำพริกอ่องคั่วเองครับ
อ๋อน้ำพริกอ่องคั่วเองน้ำพริกหนุ่มคั่วเองแต่ว่าของพวกที่ประกอบเนี่ยเรายอมรับเลยว่าเราเลือกจากร้านดังๆมาพอถึงอาหารเหนือแล้วบางคนบอกว่าโอ้ยมาเหนือแล้วกินเหนืออาหารเหนือกินไม่เป็นบางคนกินไม่เป็นนะคือกินได้แต่ว่าไม่ถูกปาก
ครับ ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราก็ต้องมีอาหาร
เป็นตัว signature ของร้านครับ
หอมมาเย็นตาโฟหอมอ่ะอืม
ตัวนี้เป็นตัวของเย็นตาโฟหม้อไฟ
เย็นตาโฟหม้อไฟ
ใช่ครับ
นี่นี่เย็นตาโฟหม้อไฟนี่นี่นะมีเครื่องเคล้าครบเลยนะแล้วก็มีเกี๊ยวกรอบมาคู่กันด้วยอันนี้
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวของกะหล่ำผัดน้ำปลา ตัวนี้เราใช้ตัวของน้ำปลาที่เอาไว้เวลาเคี่ยวแล้วเวลาผัดให้มันหอม
นี่เหนือ หัวน้ำปลา หัวน้ำปลาบอก
ใช่ครับ และกะหล่ำเวลาผัดต้องผัดให้ติดกระทะหน่อยๆ ต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวของเมี่ยงปลาทับทิมครับ
อ่า
ก็คือเราจะทำเป็นลูกเต๋าเพื่อให้สามารถห่อกับผัก
ฮะ
และกินเป็นคำๆกับสมุนไพรที่เราเตรียมไว้เจ็ดชนิด
นี่ ผักปลอดสารพิษ
ครับ
มีอะไรนะสลัดเลยนะเมื่อกี้
อ่าสลัดเมืองเมืองครับนี่ครับน้องมาพอดีเลย
สลัดมึง สลัดเมืองเมืองมา นี่นี่ครับหน้าตาสลัดเมืองเมืองนะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ยคล้ายๆซีซ่าสลัดเอานี่นี่อ๋อเนี่ยแต่ว่ามีแคบหมู มันเหมือนเครื่องซีซ่าสลัดตัวเนี้ยแต่มีแค่หมูเพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ครับ ครับแต่ตัวไฮไลท์จะอยู่ข้างในของข้างในซอส
นี่ ตัวไฮไลท์จะอยู่ตัวซอสตัวนี้นะครับ ซอสของของสลัดเมืองเมืองเมืองตัวนี้จะมีน้ำพริกหนุ่มผสมผสานเข้าไปด้วยเอาละครับคราวนี้เราจะเริ่มละ กินอย่างสมเกียรติวันนี้นะครับอยู่ที่ร้าน At ขัวเหล็กนะฮะอยู่ในตัวเมืองของเชียงใหม่เลยนะครับต้องพร้อมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเราจะเริ่มอาหารเหนือก่อนดีนะบอลนะ
ได้ครับ ยินดีเลยครับ
พี่บอลครับเราจะเริ่มที่นี่เลย
ลาบเมืองปิ้ง
และที่เนี่ยถ้าจะสั่งต้องบอกว่าลาบเมืองปิ้งในเมนูมีเขียนไว้อย่างนี้ขออนุญาตก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ
มันมันกัดแบบไอติม
กัดได้เลยครับใช่ครับ
เหรอ กัดไอศครีมเลยพร้อมผัก
จะเป็นเหมือนเป็นการแบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อยครับ
มาสามคนก็สามไม้มาห้าคนก็ห้าไม้
ใช่ครับ ครับผม
อืม มันหอมอ่ะ รสชาติได้ด้วยแล้วหอมด้วย อืม อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวต้องข้าวนึ่งนะ
ใช่
เดี๋ยวสั่งข้าวนึ่งมาทางหลังต่อไป
ต่อไปเอาเป็น
เอาอย่างดี
เอาลองตัวนี้ก็ได้ครับ
นี่
ตัวนี้คือ ปูอ่อง ปูอ่อง
ปูอ่องจำง่ายๆว่าไม่ใช่น้ำพริกอ่องปูอ่อง
ครับ ใช่ครับ
หากินยากมาก
จะมันๆหอมๆครับ
ไม่ต้องกินกับผักใช่ไหม
ไม่ต้องกินผักครับกินได้เลยครับ ฟีลลิ่งแต่มันๆติดติดลิ้นหน่อย
อืม กินมันปู
ๆใช่ครับ
ปูนาด้วย
ใช่ครับ
หอมอ่ะ หอมอร่อยครับอันนี้ถ้าได้ข้าวนึ่งมาจิ้มนะอย่างที่บอกเนอะ
ใช่ครับ
ถ้าได้ข้าวเหนียวมาจิ้มกินจิ้มกินนี่นะ
ถ้าย้อนไปสักยี่สิบปีอันนี้จะนิยมมากเด็กตอนสมัยเด็กๆอะครับ
เออ
เด็กๆก็ได้พกข้าวเหนียวแล้วก็ปูอ่องสามอ่องแล้วก็ควักกินกัน
อันนี้เอาสลัดเลยเนาะดีไหมหรือว่าเอานี้ก่อน
ใช่ครับ อ่าทานสลัดเลยก็ได้ครับ
สลัดนี่คือราดเลยไหมฮะ
ครับ ราดเลยก็ได้ครับได้ได้
นี่นี่ในน้ำสลัดเนี่ยนะครับสลัดเมืองเมืองเนี่ยในน้ำสลัดเนี่ยจะมีน้ำพริกหนุ่ม
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะชิมดูว่าสลัดตัวนี้ก็เป็นสลัดที่เราไม่เคยเจอเหมือนกัน นะฮะเป็นสลัดเมืองที่ทางคุณบอลเขาคิดเองนะฮะเขาเรียกหมูเดียวแคบหมูด้วยกับนี่ โอ้ย อืม อืม หอมเหมือนซีซ่าสลัดแต่มีรสชาติของความ ความแบบจัดจ้านอ่ะ
ใช่ครับ
จัดจ้านแต่ไม่เผ็ดมากนะคุณฟังคุณผู้ชม มันหอมอ่ะ อืมน้ำสลัดอร่อย
แล้วก็จะเป็นส่วนของออเดิร์ฟเมืองครับ
อ่าขออนุญาตช้อนช้อนกลาง
ได้เลยครับ
ผมจะขออนุญาตชิม
ลองชิมตัวไส้อั่วก็ได้ครับ
ไส้อั่วก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีไส้อั่ว
ใช่ครับ ก็จะเป็นตัวของน้ำพริก
เอาน้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มและ น้ำพริกอ่องครับ
น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง
ใช่ครับบางคนก็จะชอบเอาตัวของแคบหมูอะครับ
ฮะ
ควักในส่วนของน้ำพริกและกิน
นี่ก็ควักกับน้ำพริกหนุ่ม
ใช่ ใช่ครับต้องควักเยอะๆอย่างนั้นเลยครับ
เอาละครับมาแล้วเรียบร้อย
ขออนุญาตครับ
นี่น้องบอลของเราตักมาให้นะใครที่มา at ขัวเหล็กนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรน้องน้องบอลบอกหน่อย
เบอร์ศูนย์เก้าเก้าครับสองหกเก้า สองหกสองสามครับ
อีกทีครับ
ศูนย์เก้าเก้า สองหกเก้า สองหกสองสามครับ
แล้วมีช่องเส้นช่องทางในการติดต่อ
ก็จะเป็นในส่วนของ
อ่าไลน์เฟซบุ๊กอะไรช่วยบอกหน่อยเถอะ
Facebook ครับ
เข้าไปดูได้ไหม
สามารถ search ใน Facebook ได้เลยชื่อร้านว่า at ขัวเหล็ก Cafe and Restaurant ครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะ
เป็นภาษาอังกฤษครับตัวคำว่า
สะกดยังไงล่ะ
at ขัวเหล็ก A T K H U A แล้วก็ L E K ครับ at ขัวเหล็กแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยใช่ครับ
แอดขัวเหล็กเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดสตาร์ทตอนเก้าโมงครับแล้วก็ปิดตอนห้าทุ่มเพราะว่าใช่ครับนอกจากนอกจาก
ทุกวัน เปิดเก้าโมงเลยเหรอ
ใช่ครับนอกจากร้านอาหารแล้วลืมบอกว่าเราเริ่มต้นมาจากคาเฟ่ก็คือจากทำขายพวกกาแฟขายพวกเบเกอรี่เนี่ยครับ
อ่ะ อ๋อเหรอที่นี่เหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับแต่หลังๆ
ใช้ชื่อนี้ด้วยป่ะแอดขัวเหล็ก
ใช่ครับ
อ๋อเปิดมาแรกๆเนี่ยคนนิยมพวกกาแฟพวกเบเกอรี่
ใช่ครับ ใช่ครับแต่พอหลังๆมาพอเราเริ่มขายอาหารขายอาหารคนเริ่มติดว่าร้านเราเป็นร้านอาหารแล้วแต่เรา
เบเกอ คนนี้ ติดอาหารมากกว่า แต่แต่เบเกอรี่กับกาแฟยังมีอยู่ไหมฮะ
อ่าเบเกอรี่มีอยู่ครับแล้วก็ลูกค้าก็ยังชอบในส่วนของเค้กที่เป็น
มันนั่งบรรยากาศอ่ะ
ที่เป็นเค้กตัว signature ก็จะมี mango cheese pie แล้วก็ตัวของ coconut pie ครับ
อืม
อันนี้เป็นขายดีตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเลยครับเล่น
อ่ะมาถึงเย็นตาโฟ มาได้เลยนะเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าก็มีพวกนี้หมดแล้ว
มีแล้วครับ
เก้าโมงเช้าถึง
ถึงห้าทุ่ม
ถึงห้าทุ่ม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีวงดนตรีด้วย
มีดนตรีสดเริ่มตอนหนึ่งทุ่มครับจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ดนตรีสดหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับเป็น folk song
นอกนั้นก็เพลงเบาๆเนี่ยเพลงเพราะๆ
ใช่ครับ
เอาละครับเย็นตาโฟครับ อันนี้ไม่ต้องน้ำส้มน้ำอย่างไม่ต้องใส่เลย
อ่าไม่ต้องปรุงครับเพราะว่าเราเรารับประกันว่าใช่ครับ
มันครบเลย ปรุงมาเสร็จเรียบร้อย โอ้โหแซ่บ เออรสนี้เลยอ่ะเย็นตาโฟมันต้องรสแบบเนี้ย เปรี้ยวนิดๆแล้วก็แบบ ได้ความหอมเต้าหู้ยี้ คือแบบมันเป็นเย็นตาโฟที่เราเคยกินอยู่อ่ะมันใช่มันไม่จะอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะลองมาดู